สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้ค่ะนัทพามาชมคอนโดมิเนียมจังหวัดชลบุรีค่ะกับโครงการเดอะกัมคอนโดนั่นเองค่ะนอกจากนี้แล้วในเรื่องของการเดินทางค่ะเข้าออกสะดวกได้หลากหลายเส้นทางตามนัทเข้าไปชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้ค่ะนัทพามาชมคอนโดมิเนียมจังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งต้องบอกว่าทำเลนี้ดีมากๆเลยค่ะกับโครงการเดอะกัมคอนโดนั่นเองค่ะในซอยนิคมอุตสาหกรรมชลบุรีจังหวัดชลบุรีค่ะสถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นโรบินสันชลบุรีโรงพยาบาลวิภารามค่ะและมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะนอกจากนี้แล้วในเรื่องของการเดินทางค่ะเข้าออกสะดวกได้หลากหลายเส้นทางและเข้าทางหลักได้ง่ายมากๆเลยค่ะรวมถึงนะคะรอบโครงการค่ะยังมาพร้อมค่ะกับสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นค่ะระบบคีย์การ์ดเข้าออกของโครงการค่ะที่จอดรถสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสนะคะสำหรับท่านไหนค่ะที่อยากได้คอนโดมิเนียมจังหวัดชลบุรีตามนัทเข้าไปชมเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะนัทอยู่ภายในห้องแล้วนะคะกับห้องเลขที่ ห้าห้าห้าทับหนึ่งหนึ่งแปด ค่ะบริเวณชั้น ห้า อาคาร N ค่ะขนาดพื้นที่ สามสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ตารางเมตรนะคะเดินเข้ามาภายในห้องแล้วค่ะจะเจอนะคะบริเวณค่ะมุมห้องรับแขกหรือว่าบริเวณนั่งเล่นนะคะสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ค่ะเป็นโซฟาขนาดเล็กก็ได้นะคะแล้วก็มีการ built-in ค่ะในส่วนของชั้นวางทีวีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะบริเวณซ้ายมือค่ะจะเชื่อมต่อนะคะเป็นระเบียงค่ะที่สามารถค่ะไปมองเห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติภายนอกค่ะรวมถึงรับลมธรรมชาติได้อีกด้วยในส่วนของห้องนอนค่ะมีการ built-in นะคะไม่ว่าจะเป็นเตียงตู้เสื้อผ้าค่ะขนาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะรวมถึงค่ะเชื่อมต่อนะคะไปยังบริเวณห้องครัวเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องครัวกันค่ะ เดินเข้ามาค่ะบริเวณภายในห้องครัวนะคะสำหรับค่ะห้องครัวจะเป็นรูปแบบครัวปิดค่ะตอบโจทย์เลยสำหรับท่านไหนที่ชอบทานอาหารนะคะกินค่ะเวลาทำอาหารนั้นจะไม่ไปรบกวนบริเวณภายในห้องนั่นเองค่ะซึ่งห้องนี้นะคะเรา built-in ค่ะในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานค่ะบริเวณชั้นวางทางด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะสามารถค่ะวางเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะนอกจากนี้ค่ะยังเชื่อมต่อนะคะไปยังระเบียงค่ะที่สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้วางราวตากผ้าก็ได้ค่ะแล้วก็ยังมาพร้อมกับตะแกรงกันนกนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะมาพร้อมกับหนึ่งห้องน้ำนะคะที่มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันแยกโซนเปียกและโซนแห้งค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการเดอะกั๊มคอนโดมิเนียม เริ่มต้นจากโลตัส อมตะ ขับตรงไปยังถนนเทพรัตน์ประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วกลับรถ ให้ขับตรงไปอีก หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับห้องนี้ค่ะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถึง สาม ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok ค่ะ และอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอย่างบ้านบ้านแอปพลิเคชันนะคะ ที่รวบรวมทรัพย์พร้อมขายถึง สามพัน รายการค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากชมสถานที่จริง สามารถนัดชมได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ และสำหรับ อี พี นี้ค่ะหมดเวลาของนัดแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บาร์นี่ช่วยได้